มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นาทีทองเปิดพิกัดทุเรียนลูกละ 19 บาท ภาพบรรยากาศการซื้อทุเรียนราคาย่อมเยาสบายกระเป๋า ที่เห็นลูกค้าแห่มาซื้อกันเยอะมาก ยืนเข้าแถวต่อคิวกันยาวเหยียดเพราะว่าจุดนี้อยู่บริเวณลานจอดรถของห้างสรรพสินค้ากลางเมืองแพร่นะคะ เจ้าของแผงบรรทุกทุเรียนจากจังหวัดจันทบุรี และก็ระยอง การันตีเรื่องคุณภาพแก่ทุกลูก เริ่มขายตั้งแต่กิโลกรัมละ 79 บาท 99 บาท ราคาแพงสุดไม่เกินกิโลกรัมละ 139 บาท และหากเป็นช่วงนาทีทอง เจ้าของแผงใจป้ำลดราคาขาย แค่ลูกละ 19 บาท น้ำหนักต่อลูกเฉลี่ย 1 กิโลกรัมค่ะ หนึ่งในผู้ที่มาต่อคิวเล่าว่าขับรถมาเลือกทุเรียนจากสวนตั้งใจเอาไปฝากครอบครัวรวมแล้ว 10 กิโลกรัม คิดเป็นเงิน 1,562 บาท สังเกตลูกค้าน้อยคนนัก ที่จะหยิบแค่ลูกเดียว หยิบกันทีหลายๆลูกใส่ตะกร้าจ่ายเงินกลับบ้านด้วยรอยยิ้ม สุขใจได้กินของดีราคาถูก เปิดแผงขายเมื่อวานนี้ 14 พฤษภาคม ไปจนถึง 18 พฤษภาคมนี้ ไปอุดหนุนกันได้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ